ค่ะนักศึกษาในช่วงต่อไปก็จะเป็นการกล่าวถึงกฎหมายเกี่ยวกับครอบครัวที่มีผู้มีความผิดปกติทางจิตนะคะ เรื่องนี้ก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือพระราชบัญญัติสุขภาพจิตนะคะกฎหมายใหม่ก็คือพระราชบัญญัติสุขภาพจิตฉบับที่2 พ.ศ. 2562 นะคะ ในเรื่องนี้ครอบครัวถือว่ามีบทบาทสำคัญที่สุดนะคะในการที่จะดูแลสมาชิกที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนะคะหรือมีความผิดปกติทางจิตนะคะเนื่องจาก กฎหมายด้านสุขภาพจิตของไทยก็ได้วางหลักให้ผู้ป่วยถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะต้องได้รับการรักษานะคะการคุ้มครองหรือการไม่เลือกปฏิบัตินะคะขณะเดียวกันครอบครัวก็มีหน้าที่และบทบาททางกฎหมายในการที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่และสถานพยาบาลนะคะเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมและไม่ถูกละเมิดสิทธิ์นะคะกฎหมายฉบับนี้ ก็เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมจากพระราชบัญญัติสุขภาพจิตพ.ศ. 2551 นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนและก็อนุสัญญาระหว่างประเทศนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ เพิ่มแนวคิดนะคะเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วยจิตเวชนะคะการควบคุมการบังคับบำบัดและการกำหนดหน้าที่ของครอบครัวและรัฐนะคะในการดูแลผู้มีความผิดปกติทางจิตนะคะ ในกฎหมายฉบับนี้ก็ได้กำหนดนิยามที่สำคัญไว้ ดังนี้นะคะนิยามแรกก็คือคำว่าผู้ป่วยนะคะกฎหมายบอกว่าหมายถึงผู้มีความผิดปกติทางจิตไม่ว่าจะรุนแรงหรือไม่นะคะซึ่งเป็นจำเป็นจะต้องได้รับการวินิจฉัยหรือการบำบัดรักษานะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าผู้ป่วยจิตเวชรุนแรงนะคะ หมายถึงผู้ที่มีความผิดปกติทางจิตและมีพฤติกรรมที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิต หรือต่อร่างกายของตนเองหรือผู้อื่น นะคะ ส่วนคำว่าครอบครัวหมายถึงผู้ปกครองคู่สมรสบุตรหรือผู้ใกล้ชิดที่ดูแลผู้ป่วยนะคะนี่เป็นนิยามที่สำคัญตามกฎหมายฉบับนี้นะคะ กฎหมายฉบับนี้ได้กำหนดสิทธิของ ผู้ป่วย ทางจิตไว้บางประการนะคะ ประการแรกคือสิทธิในการได้รับการรักษาและบริการทางการแพทย์นะคะผู้ป่วยมีสิทธิ์ได้รับการรักษาโดยไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ว่าจะมีฐานะเพศหรือสถานะทางสังคมใดๆก็ตามนะคะแล้วกฎหมายยังห้ามการละเมิดหรือการกักขังโดยไม่มีเหตุทางการแพทย์นะคะ สิทธิประการที่2ก็คือสิทธิในการรักษาความลับของส่วนบุคคลนะคะข้อมูลสุขภาพจิตถือว่าเป็นความลับนะคะห้ามเปิดเผยเว้นแต่จะเป็นการเปิดเผยเพื่อประโยชน์ในการรักษาหรือโดยคำสั่งศาลเท่านั้นนะคะ สิทธิประการที่ 3 ก็คือสิทธิในการมีส่วนร่วมของครอบครัวนะคะคือครอบครัวสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลการรักษาได้นะคะร่วมการวางแผนการรักษาได้ตามความเหมาะสมนะคะ ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของครอบครัวนะคะในเรื่องนี้มีความสำคัญทีเดียวนะคะครอบครัวมีบทบาทหน้าที่ดังนี้นะคะคือ 1 ในเรื่องของการสังเกตและการส่งต่อค่ะ ครอบครัวก็มีหน้าที่สังเกตพฤติกรรมของผู้ป่วยนะคะและหากเข้าข่ายว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชรุนแรงนะคะก็สามารถที่จะแจ้ง เจ้าหน้าที่หรือนำส่งสถานพยาบาลได้นะคะ บทบาทที่ 2 ก็คือการคุ้มครองและไม่ทอดทิ้งนะคะครอบครัวต้องไม่ทอดทิ้งผู้ป่วยหรือกระทำการที่เป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วยนะคะ หากทอดทิ้งก็อาจจะมีความผิดตามกฎหมายอาญาได้ใน ฐานที่จะละเลยต่อผู้ไร้ความสามารถนะคะ บทบาทที่ 3 ก็คือการยินยอมแทนนะคะในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะครอบครัวก็อาจจะให้ความยินยอมแทนในการรักษานะคะ บทบาทที่ 4 ก็คือการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ครอบครัวก็จะต้องร่วมมือกับแพทย์หรือเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะดูแลฟื้นฟูติดตามพฤติกรรมผู้ป่วยหลังการรักษา นอกจากนั้นกฎหมายฉบับนี้ก็ยังได้กำหนดมาตรการทางกฎหมายนะคะเกี่ยวกับผู้ป่วยทางจิตเวชไว้ที่สำคัญก็คือ มาตรการที่บอกว่าเจ้าหน้าที่และบุคคลในครอบครัวสามารถร้องขอให้มี การตรวจวินิจฉัยการบำบัดรักษาหากผู้ป่วยมีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็หากจำเป็นก็สามารถที่จะควบคุมผู้ป่วยชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยได้นะคะแต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะและต้องไม่ละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวมีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมในการ วางแผนฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะสามารถขอความช่วยเหลือจากภาครัฐหน่วยงานในหน่วยงานต่างๆได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะกฎหมายฉบับนี้ยังได้กำหนด บทบาทของรัฐและสังคมไว้ว่านะคะ รัฐสามารถที่จะจัดตั้งหน่วยงานบริการสุขภาพจิตในระดับชุมชนได้นะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ครอบครัวที่เดือดร้อนจาก การดูแลผู้ป่วยได้นะคะแล้วก็รวมถึง บทบาทในการกำกับดูแลสถานพยาบาลด้านสุขภาพจิตเพื่อไม่ให้มีการละเมิดสิทธิ์นะคะอันนี้ก็ เป็นบทบาทของภาครัฐที่สามารถกระทำได้ นอกจากครอบครัวที่มีบทบาท ที่มีผู้ป่วยทาง สุขภาพจิตแล้วนะคะครอบครัวจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับ พระราชบัญญัติฉบับนี้ แล้วก็ยังจะต้องมี ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในบางประการด้วยนะคะสิ่งที่ครอบครัวจะควรจะทราบก็คือ หากผู้ป่วยมีสภาวะทางจิตที่ไม่สามารถจัดการตนเองได้นะคะครอบครัวก็สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลนะคะเพื่อให้ศาลมี คำสั่งให้ผู้ป่วยเป็นคนไร้ความสามารถนะคะแล้วก็หากผู้ป่วยเป็นเพียง ภาวะบกพร่องบางส่วนนะคะผู้ป่วยคนนั้นก็อาจจะถูกศาลสั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถนะคะโดยให้มี ผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์แล้วแต่กรณีนะคะ มีข้อสังเกตบางประการนะคะเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้ก็คือกฎหมายฉบับนี้ได้สร้างสมดุลนะคะระหว่างสิทธิมนุษยชนกับความปลอดภัยสาธารณะนะคะแล้วก็ครอบครัวก็ยังมีบทบาทในฐานะที่เป็นผู้ดูแลแล้วก็ผู้แทนสิทธิ์ด้วยนะคะซึ่งกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนนะคะงั้นการปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ก็จะ เป็นภาระหนักถ้าหาก ขาดการสนับสนุนจากภาครัฐในการจัดสวัสดิสังคมให้นะคะ จากรายละเอียดดังกล่าวก็จะเห็นได้ว่าพระราชบัญญัติสุขภาพจิตฉบับแก้ไขฉบับนี้นะคะเป็นกฎหมายที่มุ่งที่จะยกระดับนะคะสิทธิผู้ป่วยและการคุ้มครองครอบครัวนะคะโดยให้ผู้ป่วยเป็นผู้มีสิทธิ์นะคะไม่ใช่ผู้ถูกตีตรานะคะครอบครัวก็จะเป็นกลไกสำคัญที่จะต้องดูแลคุ้มครองและร่วมมือกับรัฐในการที่จะรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยจิตเวชนะคะซึ่งตรงนี้ก็สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนและกฎหมายครอบครัวในสังคมประชาธิปไตยค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะก็จะเห็นได้ว่ากฎหมายสุขภาพจิตของประเทศไทยไม่ได้เน้น การควบคุมเพียงอย่างเดียวนะคะแต่เป็นการสร้างสมดุลระหว่างสิทธิและหน้าที่นะคะของทั้งครอบครัวของผู้ป่วยและของรัฐนะคะอีกทั้งยังได้มุ่งให้ครอบครัวมีบทบาทเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ป่วยกับรัฐนะคะส่วนรัฐเองก็มีหน้าที่ในการที่จะคุ้มครองสิทธิและสนับสนุนครอบครัวนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่เป็นผู้ควบคุมด้านกฎหมายเท่านั้นค่ะ